สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมาทำ dessert ง่ายๆค่ะ เป็นของหวานง่ายๆค่ะทำเองทานเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อค่ะ ก็คือ Puff Pastry Strawberry Cream Cheese นะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียม Strawberry กันก่อนนะคะ Strawberry ลูกสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะแม่บ้านเก็บมา3 อาทิตย์ละ สดปิ๊งอยู่เลย เห็นไหมคะ ทำวิดีโอคนเดียวเนาะไม่มีช่างภาพ <laughs> เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะเอาไป วางลงบนเพสตรีนะคะ อันนี้เป็น puff pastry ของแม่บ้านนะคะ เป็น pastry สำเร็จรูปนะคะ แม่บ้านมีติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะ มันสะดวกดีค่ะ มีแบบ shortcut ที่แบบ ไม่เป็นชั้นๆด้วยนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ ก็ลอกออกไปนะคะ ทีนี้เราจะมาแบ่งไอ้ตัวนี้ค่ะ เป็น3ส่วนเท่าๆกันนะคะ ที่จริงน่าจะใช้ไม้บรรทัดหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทีนี้เรามาใส่ Cream Cheese กันนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็น room temperature นะคะ ไม่แช่เย็นนะคะ ของแม่บ้านยังแอบเย็นอยู่นิดๆ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ อันนี้มันเป็น140 กรัมนะคะ
No, I don't do that. I'm just catching up with an old friend from high school.
Aw, you're so sweet.
เขาเย็นค่ะค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงที่จริงต้องให้เป็น อากาศอุ่นๆกว่านี้เนาะ ถ้าทำกับครีมอย่างเงี้ยค่ะจะนิ่มอันนี้ก็เหนียวนิดนึง อุ้ย เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ วันนี้แม่บ้านใช้น้ำตาล ร้อยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็น1/3ถ้วยนะคะถ้วยแม่บ้านเปียก หรือ60 ml 80 ml ค่ะ นะคะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันกับครีมนะคะ มันๆของ Cream Cheese กับหวานๆของน้ำตาลนะคะ ก็จะไปตัดกับรสเปรี้ยวๆของ Strawberry ค่ะ แม่บ้านใช้ช้อนดีกว่า คนให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องเนียนมากก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไป อบเขาก็จะละลาย ในความร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ สาเหตุที่ Cream Cheese ต้องเป็น room temperature เพราะว่าถ้าเกิดว่า Cream Cheese เย็นนะคะเขาจะปล่อยน้ำออกมานะคะจะทำให้แป้งเรามันแฉะค่ะ แล้วแม่บ้านก็จะใส่นี่ค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ สักช้อนชาค่ะ
Seriously gonna go there, bro? There's only one way back, bro. To intensive care, bro.
แล้วก็คนไปค่ะ
It's supposed to be funny? Maybe I don't know. You know, there's no problem. Just listen. No, we're not gonna fuck this up. Plus, you Those gym muscles aren't scaring anybody around. Oh, hey, jeez. No, we're not gonna go. That's all. We're not gonna even totally bother that.
Okay.
We gotta
เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ พักไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกันค่ะ เราจะมาแบ่งแป้งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะคะ ก็คือแป้งของแม่บ้านนี่มันได้
My life could be something special.
24 นะคะ 24 เซนแม่บ้านก็จะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนละ8เซนนะคะ ทีนี้เราจะตัดเฉียง 45 องศานะคะ
Oh,
กะชิ้นความเฉียงให้เท่าๆกันนะคะ แม่บ้านถนัดทางนี้ ตัดแป้งให้ขาดออกจากกันเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ขาดเดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีนึงนะคะ
There's everything I can see the same way.
แม่บ้านตัดชิ้นไม่เท่ากันเลย <laughs> แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะคะ เดี๋ยวอันนี้ทิ้งไว้ก่อน พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เหมือนก้างปลาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ครีมนะคะ ใส่ Cream Cheese ที่เราทำไว้ค่ะ ไม่ต้องใส่ถึงบนสุดนะคะ เหลือเป็นช่องว่างไว้นิดนึง ครีมตัวนี้จะได้ประมาณ3ชิ้นนะคะ ชอบครีมมากครีมน้อยก็ใส่ไปเลยค่ะ แม่บ้านพอแล้วแค่นี้นะคะ มาใส่ตรงนี้อีกนิดนึง ทีนี้เราก็มาใส่ Strawberry ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มนะคะ ตรงหัวนี้นะคะ พับลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ของแม่บ้านมันต้องเอาออกแล้วล่ะเนี่ย ถาดมันบังคับ <laughs> ถาดสั้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำมาแบบนี้นะคะ ถักเปียนะคะ
You
เอาให้เขาปิด Strawberry นะคะ
That was single
เห็นอยู่เนาะ เห็นไหมคะแม่บ้านเอียงมาฝั่งนี้ดีกว่า
Yeah.
สลับกันนะคะ เหมือนถักเปียธรรมดาเลยค่ะ
What's going on?
แป้งเส้นตรงนี้ไม่ต้องตัดให้ขาดนะคะ ของแม่บ้านกดหนักไปหน่อย ให้ขาดเฉพาะด้านข้างที่เป็นก้างปลานะคะ
Voice chat You see my movie yet?
แล้วพยายามตัดให้เท่าๆกันด้วยนะคะ <laughs> ของแม่บ้านไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่เห็นว่าเขาจะมี Strawberry โผล่ออกมา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
You mind?
ถ้าจะทำให้สวยทำขายต้องวัดนะคะ แต่ของแม่บ้านนี่กะเอา กะแบบไม่แม่นนะคะ
Anything about your contract savings
<laughs> นี่ก็ส่วนนี้นะคะ เราเลได้อีกชั้นหนึ่ง
I can't handle that. Like I said, no, he is not my
Then why did you list me as his emergency contact amongst the personnel form? Bob Strong has no siblings or parent or family of any kind.
เราเอาแป้งส่วนที่เหลือตรงนี้ค่ะ ประกบเข้าไป
That's crazy. All right, I barely even know the guy.
Then why was he sleeping on your couch?
Because we went out to have drinks last night.
Okay, you went out drinking with your dog and friend.
นะคะ
Okay. All right, let's get out of here. Time out. Time out, okay? You got a barge in my house. I pay my taxes. You're not gonna come in here and treat me like I'm the enemy, okay? That's the first thing. Now, if you want to get
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
this is Facebook
อันนี้ไม่อยากทิ้ง เอาแปะไว้อย่างนี้ <laughs>
Don't do that. Don't do that to me. Don't do that. You give me a second, okay? Don't
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทาเอ็กวอชกันนะคะ
All right, and I respect it because it was respectful. If it's rude and you don't respect it, I ain't the first one yelling. They see me not accept it. That's not acceptable.
Are you nervous, Mr. Smith?
Are you getting hot? 'Cause I'm getting hot. I'm not gonna say that. That makes me good. That's what you guys want. Is this what it is you made with me?
You're playing Bob Stone is a dangerous psychotic. You're lucky to be alive.
What that doesn't mean. This man is not my friend to you. He is not my friend. Zero
หลังจากนั้นเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะยกไปอบที่ 120 องศาเซลเซียสนะคะ สักประมาณ แล้วแต่ความหนาของแป้งนะคะ สักประมาณ 20-25 นาทีนะคะ คอยเช็คดูแล้วกันค่ะ จนเขาเป็นสีทองสวยนะคะ ไปค่ะ ยกไปอบกันค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ Puff Pastry Strawberry Cream Cheese ของแม่บ้านค่ะ
At least I bought something useful. Even though I just hopped in the bus. I got it. Doesn't matter.
นี่ค่ะ ข้างในนะคะเป็นไงคะ น่ากินไหมคะ เป็นไงคะ หน้าตาโอเคไหมคะ ง่ายๆค่ะ แต่อร่อยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ